สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
จับแขนแป้ระหว่างนี้มันทุบปัด
ครับทีมงาน
เมียนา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 ย
กินก็ได้กินข้าวกับลังล้ำเนาะเมนูเดี๋ยวแนะนำไปอบป่า นี่ผู้ชนะจะแนะนำสูตรนะครับนี่ครับ
หัวปลาจีนครับ ปลาจีนหรือว่าปลาส่ง
ปลาจีน
ปลาจีน
ปลาจีนหรือหัวปลาจีน
ปลาจีนปลาส่ง
ไม่ได้แย่สูตรอย่างเหรอ
ต้มขมิ้นครับ ต้มขมิ้น
ต้มขมิ้น
ครับต้มใส่ขมิ้นมันเหลืองๆ
อ๋อ ครับนี่คือผู้ชนะเออแนะนำครับ
ปลานี่มันขาวหน่อย มันจะขาว มีหากผักชีนะครับตะไคร้ ขมิ้น
โอ้ปลาจีนนี่ธรรมดาต่อในน้องนะ
หอมขาวหอมแดง หอมเจ๊พริก
ใจเย็นก่อนจะต่อยเดี๋ยวโดนด่ากัน
สดครับพริกขี้หนู เกลือผงชูรสรสดีครับ อันนี้หอมหัวใหญ่ ทำน้ำซุปมัน
อ๋อหอมใหญ่
มันหวานหวาน
อ๋อครับ ยงเนี่ยได้ก่อนครับอันดับแรก
เดี๋ยวเครื่องโคกนะครับ โคกเครื่องก่อน
อันนี้สูตรสูตรตั้งใต้อีกอะ
เป็นตั้งใจเป็นเขาเขากินขี้มิ้นเขากินขมิ้น
ขมิ้น
มันจะเหลือง
อืมก็ชอบเนาะชอบกินขมิ้น
ความเหลืองขมิ้นพริกเพชรเขามามินเขามากินพริกหนุ่มเหมือนบ้านเขา
อืมเป็นอยากกินนั่นพริกแห้งแหละ
พริกสดพริกหนูสดครับสวนส่วนมากเป็นพริกสวน
อ๋อ
มะเพ็ดมุ่นนะ ทำผักชีอย่างก่อน
เป็นเป็นเนี่ยกับข้าวคนต้องเล่นขมิ้น
วันนี้วันนี้
ขมิ้น
ที่เก่า
เออเออเอออ่ะนี่ผู้เสียงได้โขกรากผักชีก่อนตำรากผักชีก่อนนะครับ
อ๋อเห็นไหม
อ้าวรากผักชีแล้วใส่ยังครับ
แต่ไปพอวันนี้
หอมขาวขมิ้นครับ
คนหนูนี่
พริกขี้หนู
สองพันเจ็ด
อืม
ตัวกระติกนี่สามพัน
เกลือ ผงชูรสครับ
หมู ความนำไปตัว ตัวตาก็ที่ว่าที่มันเกิดท่าน
อืม แล้วเน้นขมิ้นเยอะเยอะขมิ้นเยอะหน่อยเนาะนักหน่อยนะครับ
นี่ขมิ้นเยอะหน่อยครับ
หมูดำแน่ที่มันเกิดมันตกที่เขาไปเอาหมูตัว
นี่น้ำมันเหลือง
หัวปลาเนี่ยใจหัวปลายังพ่องปลาจีน
นี้แล้วมันเกิดนั่นไง นั่นนะ
ที่หัวหัวปลาก็ได้ครับที่เป็นหัวปลาตัวปลาก็ได้
ตัวสามพันแล้วตัวสองพันเจ็ด
นี่เขามีหัวปลาจีนเขาเราจะต้มหัวปลาจีนเนาะ
เยอะแต่ว่าหนูเนี่ย
อ๋อหัวพวกหัวปลานิ้นปลาใน
ในหม้อครับ
ปลาคังได้หมดเนาะ
ครับผม
แล้วจะได้แบบมันจะได้
อืม
แป้ง
แต่หัวปลานี่บางคนมันชอบกินหัวปลาทั้งส่วนทั้งพุงพุงนี่นะ
ของเขาแป้ง ของเขาแป้งครับ
ถูกเขาบอกได้อะมันแป้ง
ต้มยำหัวปลา
ล้ำเนาะ
ไงตัวที่เอี้ยสองพันเจ็ดอะไร
โอ้นี่นะครับ
แล้วหมูที่น้ำปั่นเนี่ย เท่ากระติกไอ้เต้าถังนั่นไงสองพันสองไงเต้าโคบมันได้แต่สองพันเจ็ดนั่นไง
แล้วเศษแค้นมาหายสั่งหมูแล้วปุ่นมาฮื้อสักคำ
โหกับภาษาเป็นหน้า
ไว้กินสงกรานต์เนาะ
อืมแค่เวลาวันเดียวกูหมดแล้ว กู ตกลงราคากับวันนี้วันวันกูแหลงจะเอาตังค์ไปจ่าย สมมติเอามาโยนเออไม่หมดนั่นแหละ
อืม
แค่หาเงินสามร้อยกว่าบาท สองพันสองก็ไอ้สองพันห้า
เสียดายเนาะ แต่ที่สงกรานต์นี่มีเมนู หมูด้วยนะนี่เนาะ อืม เสียความรู้สึกนะครับเนอะอืม
เดี๋ยวหาใหม่ เดี๋ยวไปเอาหมูแมคโครครับตัวแปดร้อย เข้ามาหั่น
<laughs> เออเออ
<laughs> หมูน้อยแมคโคร
ก็น้องอย่างแนะนำในช่วงสงกรานต์นี่
ฮะ
มีเมนูอย่างห้อง
โอ้โหเจ๊
ส่องเขียดไว้หลายๆที่กันฝนตกเนาะ
ลองเกียร์กันนะ
เออ
เรื่องของกินปีใหม่มันมาอึดมาอยาก
อืม
เอาเลย
เนาะ จิ้นหัวจิ้นอย่างก็มีเนาะตาเนาะไปยังก่อยขึ้นกันไปเดี๋ยวเวลาแหม
โอ้วันนี้นี่ตั้งปลานี่ปลาเป้ามันนักกันนี่
เอะ
ตัวอะไรก็ไอ้เด็กเอาคืนเนี่ยก็ปุ๊บ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นไหว
ในตัวละหมื่น
ก็เลย
หอกอีในเนี่ยจ้าไป
เออตาเสือไฟผมได้แล้วเด้อก็เนี่ย
นี่แล้ว ย่างเราไม่ได้กินหัวปลาแล้ววันนี้
อันตรายละตายเลยอืม ย่างกันก่อน <laughs> อันตราย
ละของอยู่ปลาว่ามันได้ไปใช้เจ้าต้มเดียวอ่ะ
อุปกรณ์ตำเนี่ยก่อนตำนี่อยู่นะ
นี่ตั้งนี่นะ
โคละเอียดก็ปู
หมอกสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับเมื่อมือมามา
อ๋
มันแบบเลือกเริ่ม
ในว่ะ
อ
ต้องหอกเออ
รอบอะ
ต้องโคละเอียดล่ำไปนะครับอืม
หอกว่ะ ตัวละ แต่แล้วก็ผม
โอ้ปู
ตัว
ว่าเนี่ย
เชียงรายนี่เนี่ยกับข้าวเก่ง
ละหมื่น
มันออกยูทูบของมันนะออกพอเลย
หลายสูตร นี่หัวปลาต้มขมิ้น
ไปยิงเอาก้า
เหงาเนี่ย
อ้าวครับปูเชียงรายกันนี่เตรียมน้ำละ
ต้มน้ำรอก่อนครับ
ไม่ใช่
หัวปลาปลาไหลทำต้มนะ
เออเอาแบบพอดีพอดีแต่เอาสูตรมาให้ดูนะครับ
ต้มของมันกินป่ะ
ปูเชียงรายว่าหัวปลาต้มขมิ้น
ผมจะต้มไหม
หมูไปให้ย่างไปย่าง
หนูหนูมายับหนูมาอนุรักษ์ แต่พวก เนี่ยพวกกระรอกพวก
เขาอยู่ห้องแอร์แล้วสั่ง ทั้งนอกอ่ะ
กระแตอืม แต่ตุ้นนี่มันแน่ใจนะ
ตัวนี้ชาวบ้าน
ตะไคร้ครับ
ครับ
เป็นจ้างเนาะ
ไม่น่ะ
ก็
ตุ้นนี่พูดถึงว่าเปิ้นก็เอาอยากจะเอาออกเพราะว่า
การเกษตร
มันมันกินหากสวนยางก็หาก พืชผักเนาะผลไม้เปิ้นเปิ้นเดือดร้อนนะครับ
อันนั้น
จริงคนเข้าใจ
อันนั้นเปิดจ้างเขาเหมากับ
ปลาไม้มันเข้าใจมากก็น่าจะหู้
ค่าของเปิ้นเนาะ
อืม
นี่เขามาอ่ะ โอ้ได้เปิดเปิดมันสั่งออกมา
หอมหัวใหญ่ครับหอมหัวใหญ่หอมแดง
อืม
สุดหวานรสดี
ครับ
ตอนเดี๋ยวเอาพริกลงน้ำเดือดละ
เกิดเอาคนป่วยอย่างไปโรงพยาบาลอยากไปน้องคนกลับบ้านเลยแหวกพอได้เลย
อืม รอน้ำเดือดกำนะครับ
เรื่องโรงพยาบาล เอาคนไปโรงพยาบาลอ่ะคนร้อยนะ
อ๋อ
กะปินะครับ
หลวงแก
ได้ขาดได้
ต้องหัวอ่ะ
อ๋อใส่กะปิด้วย
กะปิ
รถบัสมีกันเดียวเนี่ย
บ้านทองห้องกะปิแต่บุญเคย
อ๋อ
ว่าโอ้ยเนาะ
จริงใส่ตอนโคงน้ำพริกก็ได้นะ
รถเก่า
ครับ
อ่าแล้วแต่นะครับ
เงินเนี่ย รถสีขาวอะไร
อืม
อะไรเขา
มันหยอกเลยเนี่ย
เครื่องแกงเอาโคกไว้นะครับ
ตำรวจ
อ๋อ
เขาบอก
ครับเริ่มเหลืองแล้วเนาะ
กับการขึ้นมา
ป่ามันขาวใส่ขมิ้นเนาะตัดขาว
แต่ว่า
เอา
อืมแม่นครับแฟนคลับก็บอกอยู่
ลูกน้องของเปิ้ล เขาจ้าง
ว่า
ใช่ไหม
ป่าก้าแกงอย่างก้าที่มันขาวๆใส่ขมิ้นไปด้วย โอ้นี่นะครับดูน้ำซุป
อันนี้นะเป็ก
เหลืองขมิ้นเนี่ยจะออกไปตั้ง
กับเม
ภาคใต้ ครับ
เอาเว้นนะ เนี่ย
อ่าสูตรนี่ก็เหมือนแกงส้มมันเฮาเหรอนี่นะ อ่าอ่ะคล้ายๆกันเนาะ
ใส่ส้ม
ฮะ
บ้านผมใส่ส้ม
อ๋อบ้านผมมาใส่ส้ม อ๋อบ้านตั้งตั้งภาคใต้ผมมาใส่ส้มล่ะ แล้วแกงส้มนี่คือเน้น
ส้มนี่แกงเหลือง
มีกลมเอยอย่างก็อัน ยอด ส้มป่อยนะครับ หรือว่าอัน มะนาว ใส่ เอาละครับตัวนี้น้ำเดือดขนาดนักครับหัวปลาลงไป เวลาเนื้อปลาหรือหัวปลาเวลาต้องแน่ใจนะครับมันห้อนมันจะไม่ได้คาวเนาะ
ไก่มันตัวนี้
อ่าโอเคนะครับ
ตัวเฮ้ย ตัวนี้ก็นี่
คอยติดตาม
มันแปลงแล้วเตี๋ยว
ใบมะกรูดครับ
โอ้นี่ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ครับ
กำเดียว สุกละ
ปิ้นยังไงบอก ตาใสๆอยู่เนี่ย <laughs> มันเพื่อว่าผมกล้ากินก็ตาใสน้ำไป <laughs> เอาตั้งตาขาวอกหมกกะ โอ้หัวปลาเนี่ยแทะล้ำขนาดเน้อเนี่ยครับนี่ หอมขมิ้นแท้ โอ้นี่ครับ สูตรต้มขมิ้นปูเชียงไฮ้ ปูเชียงไฮ้
เหลืองซึ่งซึ่ง เมาเมาขมิ้นครับพุทธเหลืองขมิ้น
<laughs> โอ้ต้มจนน้ำเกือบแห้ง
ต้นหัวผักชีผักชีฝรั่ง นะครับ
อ้าว
โอ๊ตแล้ว
ครับโอ้จิ้มละ สูตรต้มขมิ้น
ปลาเปลี่ยน
พอดีอ่ะเอา
เอากันก็
เออยาฆ่าเชื้อถึงรอบพอดีอ่ะจิ้มหน่อย
มันพอสภาพ มันก็ตุ้ยสมบูรณ์พอสภาพแต่ก็มีแห้ง ว่าก็ก่อน
ต้มหัวปลาต้มขมิ้น
มันแบบว่าเต็มใจเตะบ่ายเนาะ
เจอก่อนโอ้เรื่องไก่ตลอดอะ ตักหัวปลาก็อันนั้นหอมหอมหอมหัวใหญ่
ไอ้ตายได้แต่ก็มันเป็นซ่อมมุกบัว
ทำไปนะ
เออ
หน้าตาเป็นหมูหวานเตะ
อันนี้ไข่เนื้อๆเนาะกินข้าวอิ่ม หอดกับบอก
ห่อนกำบอก ห่อนกำบอก
อือหือ
ห่อนกำ
อันเดินดาวะ
ฝั่ง
โอ้เข้าขาเถอะ
ฮะมาใส่ส้มนะนี่นะ เนาะ
หอม หอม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 หัวใหญ่
อืม ขมิ้นขมิ้นด้วยเนาะ
หวานเนี่ย ขมิ้นก็หอม
เออ
โอ้ลองหอม
เออ อันนี้บัดใส่ส้มมันก็ปูเชียงราย
บะใส่ครับ
อ๋
ไม่ใส่ส้ม
เราตัวจะไปทำกัน
อ
ต้มต้มขมิ้นบะใส่ส้ม
อ๋อเป็นหัวต้มหัวปลาต้มขมิ้น ส่วนนี้บัดใส่ส้ม
อันนี้ มาจากไหนปากใต้
อืม
ใต้ แห่นครศรีธรรมราช
<laughs> แต่เสือแต่ก่อนมาอยู่ประเทศอย่างมันก็ตา
โอ้โห
เฮ้ย
พูดหาสาวพูดหา
เออแต่เสือไปอยู่ซาอุมานะครับแต่ก่อน จะธรรมดา
จะเสิร์ฟไปล้อมของนอกละ เขาไปล้อมของนอกเลยอะ
ไป เที่ยวไปเอว จะ <laughs> ไปเอวไปทำงานเนาะตาเนาะ สมัยกี่ปีสาวกว่าปีแล้วก็
สมัยเป็นเบาเบาเพล ได้ ลวกเดียวผมได้แล้วนะ
ขอกระถาด้วย
คือบ้านนี้เหมาะแต่นะนะ
เออ นี่คน เล็กสาววันนี้
พ่อถึงกัน อ่อนกับบอก
เหมาะกับหอมขมิ้น
เนาะ โอ้ลองไปทำดูนะครับ
มะขาวครับปลาบะมะขาว
เออ
ขมิ้นหนัก
ตา จิ้มหมดแล้ว
เลยครับเอาเลยเลยเลย
บอกเคยกินสักเตือนนะนี่นะสูตรนี่นะ ต้มขมิ้นว่ะ เอาถ้าชิมหน่อยอ่ะ
เอาเอาหน่อยเอาหน่อย
เออ
อ่าหน่อยแล้ว
เออ ต้มขมิ้น
ต้มปลาใส่ขมิ้น
ครับ
เออมันจะต้มขมิ้นต้มปลาอยู่
อืม
นะยาเขียวจิ้มหอมกัน
เออเนี่ยต้องหลากสายนะโม
อันนี้ของห้องปลาเจ๊กเนาะเออปลาจีนเนาะ
จีน อารมณ์ดี เอ๊ะใกล้ไม่สายเลยทีมงานเขาเริ่มจะเงียบเหงาแล้วเนาะ เราคนตั้งไปหาหา ยากการกันหาเงินไปกินปีใหม่
หาเงินเอาปีใหม่ก่อน
เหมาะ
หาเงินเอาปีใหม่ก่อน
อืม
หอมรสชาติเหมาะ สุดลิ้นข้อหา
อืม
สุดเด็ด
ครับ
กะเพราหุงเนาะ
ผ่าน
อืมครับ มาเดี๋ยวขอจิ้มกำนะครับเลย
ไปทดลองเนอะ
เออ นี่ขอเบาๆก่อน ลูกเบาเนี่ยมักขนาดนักในตานี่นะ นะครับ
ไก่มึงขันนะหมูก้อนไก่ก็ได้ขัน
หว่าไปเลย
พูดได้
อืมมันก็หอม
ผู้ภาพ
ผมพวกเครื่องนะครับพวกตะไคร้พวกขมิ้น อืม ผมลองไปเห็นแบบ ถ้าว่าใส่ชอบกินส้มๆกับบีบน้ำใส่ได้เลยเนาะ
ครับ
ทานครับผมอืมสุดยอดครับ
ครับผม
หิวเข้าเหรอ
อืมอ้าววันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ปูเชียงรายแนะนำสูตรอย่างก็
ครับผม ปลาต้มขมิ้นครับ
ปลาต้มขมิ้น <laughs> เออ
ปลาต้มขมิ้น
เนาะ หัวปลา อยู่ในตู้นะครับ ยังไม่ได้ล้างตู้เย็นเลย <laughs> เดี๋ยวสงกรานต์นี่ก่อนเตอะ ลุงเด่นบนล้างตู้เย็นมันขนาดนั้น <laughs> นี่นะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกท่านทุกๆคนนะครับ
ประกาศนี่ครับ
ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับ งานเมียนายเขาก็พยายามจะเอาหาเมนูมานำเสนอทุกวันทุกวันนะครับ ก็กลัวถ้าแบบวันไหนไม่ได้ลงเนี่ยกลัวแฟนคลับจะคิดถึง <laughs> หมูเฮาเนาะ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ